I ain't like no one you met before. I'm running for the front when they're all running for the door. And I won't sit down, won't back out. You can't ever shut me up, 'cause I'm on a mission and I won't quit now. In a world full of followers, I'll be a leader. In a world full of doubters, I'll be.
วันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอลาดยาว จัดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือ Field Day ตามโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ณ เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร บ้านหนองไม้ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเนินขี้เหล็ก อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ หรือไร่แนนแนน สถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ของอำเภอลาดยาว และยังเป็นแปลงใหญ่มะเขือเปราะ ผลิตกล้าพริก และกล้ามะเขือที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอลาดยาว และที่นี่ก็ยังมีการปลูกองุ่น ทั้งในรูปแบบโรงเรือนขนาดใหญ่ และในรูปแบบกลางแจ้ง มีทุ่งดอกไม้สวยๆ ไว้บริการนักท่องเที่ยวและเกษตรกรที่เข้ามาเยี่ยมชมและศึกษาดูงานอีกด้วย เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรบ้านหนองไม้ บริหารงานโดยคุณอดุลกลิ่นสัง เป็นประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และเป็นเกษตรกรต้นแบบในการปรับเปลี่ยนการปลูกพืช จากการทำนา ทำไร่ มาเป็นการทำการเกษตรแบบผสมผสาน และพัฒนามาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยคุณอดุลกลิ่นสัง ได้เป็นบุคคลแรกที่นำองุ่นมาทดลองปลูกในพื้นที่อำเภอลาดยาว จนประสบความสำเร็จได้ผลผลิตที่มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาด เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรบ้านหนองไม้ มีฐานเรียนรู้เพื่อให้เกษตรกรโดยทั่วไปได้เข้ามาศึกษาและเยี่ยมชม จำนวน สี่ ฐานได้แก่ ฐานเรียนรู้ที่ หนึ่ง การผลิตต้นกล้าพริกและมะเขือ
Against me can put a dent in my passion.
ฐานเรียนรู้ที่ สอง การปลูกองุ่นเพื่อการค้า
Put my faith into action in a world full of
ฐานเรียนรู้ที่ สาม การลดต้นทุนการผลิตข้าว
believer. I'm stepping out without a hesitation.
และฐานเรียนรู้ที่ สี่ เศรษฐกิจพอเพียง โดยภายในงานมีเกษตรกรผู้สนใจจำนวนมากมาศึกษาดูงาน และมาเรียนรู้เทคนิคการปลูกองุ่นและการผลิตกล้าพริกกล้ามะเขือให้มีคุณภาพตามแบบฉบับของไร่แนนแนน การจัดงานในครั้งนี้จะเห็นได้ว่าเกษตรกรให้ความสำคัญ และมีแนวคิดในการปรับเปลี่ยนการทำเกษตรของตัวเองให้มีความยั่งยืนยิ่งขึ้น โดยการปลูกพืชเศรษฐกิจ การทำอาชีพเสริม และการหารายได้เพิ่มจากอาชีพหลัก ดังเช่นคุณอดุลกินสัง เกษตรกรต้นแบบที่มีความกล้าที่จะปรับเปลี่ยน พัฒนาจนประสบความสำเร็จ และกลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้เกษตรกรอีกหลายคน จนทำให้การจัดงานครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี
And I won't sit down, won't back out. You can't ever shut me up, 'cause I'm on a mission and I won't quit now. In a world full of followers, I'll be a leader. In a world full of doubt.